สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมากันอย่างรวดเร็วเลย คือ หลังจากที่โปรแกรมพิเศษ 5.5 จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะมีโค้ด 300 Primogem ซึ่งคลิปนี้เราจะมาบอกโค้ดและวิธีการเติมโค้ดกันครับ โดยวิธีการเติมโค้ดนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่หน้าเมนูตั้งค่าครับ หลังจากนั้นไปที่ตัวของบัญชี และเพื่อนๆจะเจอกับหัวข้อที่ชื่อว่ารหัสแลกรับครับ หากใครไม่มีหัวข้อรหัสแลกรับให้เติมผ่านตัวของเว็บไซต์ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถัดไป แต่ถ้าเกิดว่าใครมีหัวข้อรหัสแลกรับในหน้าเกมตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถมากดแลกรับตัวของโค้ดตรงนี้ได้ โดยโค้ดทั้ง 3 เนี่ยผมจะปักหมุดเอาไว้ที่ pin comment เพื่อนๆค่อยๆก๊อปทีละโค้ดแล้วก็เอามาวางได้เลยครับ อย่างโค้ดที่ 1 ครับ GI55 TT O คังตัวนี้เราก็กดแลกไปได้เลย ก็จะขึ้นว่าแลกรับสำเร็จแล้วแบบนี้ครับ นี่ก็คือการวิธีการแลกรับโค้ดเนาะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถกรอกทั้ง 3 โค้ดในหน้านี้ทั้ง 3 โค้ดได้เลยนะครับ เพื่อนๆเลือกช่องทางใดช่องทางหนึ่ง ระหว่างจะเติมโค้ดผ่านในเกม หรือจะเติมผ่านเว็บไซต์ก็ได้ ซึ่งหากใครไม่มีหน้าแลกรับรหัสตรงนี้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ 1 อันในตัวของ pin comment เหมือนกัน ซึ่งก็จะเป็นการเติมเงินผ่านตัวของเว็บไซต์นั่นเอง เพื่อนๆก็เข้าเว็บไซต์ไปแล้วก็ทำการล็อกอิน แล้วก็กรอกโค้ดทั้ง 3 ได้เหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่ 2 ของผมนะครับ ผมก็ทำการกรอกเรียบร้อยเลย แล้วก็โค้ดที่ 3 ครับ หลังจากที่เราเติมทั้ง 3 โค้ดเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบนเว็บไซต์หรือในเกมนะครับ เราก็มาดูที่กล่องจดหมายของเราครับ เพื่อนๆก็จะเจอกับหัวข้อรางวัลรหัสแลกรับแบบนี้ก็กดรับไปได้เลยครับสำหรับ 300 Primogem ฟรีๆกันไปแบบนี้ ซึ่งโค้ดนี้นะครับจะมีระยะเวลาเพียงแค่จนถึง 11 โมงของวันที่ 15 มีนาคม เพราะฉะนั้นเพื่อนๆรีบส่งต่อบอกเพื่อนๆคนอื่นนะว่ามาเติมโค้ดกัน และหากว่าใครเนี่ยเติมแล้วรู้สึกว่าเพชรมันไม่พอนะครับ ก็อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop ด้วย ไปเติมเพิ่มเติมกันได้ครับ ฝากด้วยร้านเติมเงินที่ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน UID เพียงเท่านั้น ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปเหมือนกันนะครับ อย่าลืมไปเติมกัน และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วครับ มาอัปเดตกันแบบเร็วๆ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน คลิปนี้ผมแล้วก็มิสกิก็ขอตัวไปเล่นเกม Genshin Impact ต่อแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.